อย่างแรกที่จะทำให้คนฟังรู้เรื่องนะคะ ไม่ว่าเราจะพูดให้ใครฟังก็ตาม 10 คน 100 คน 1,000 คน คือ เราต้องเกริ่นเขาเรียกว่าพูดถึงป่าก่อนพูดถึงต้นไม้นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เป็นพอดแคสต์จริงจังอันแรกเนาะ <laughs> ที่อาจารย์ตั้งใจทำมาแล้วก็ลงใน YouTube ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง The Art of Explanation เนาะอ่ะคราวนี้เกริ่นก่อนว่า คนเราเนี่ยปกติเราคิดว่าเราอธิบายได้ถูกปะเราคิดว่ายังไงเนี่ยอุ้ยเราอธิบายเก่งอยู่แล้วใครๆก็รู้ถูกปะคราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราพูดเนี่ยสังเกตไหมคะบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถ เอาสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาได้หมดเนาะเหมือนแบบมันติดอยู่อะติดอยู่ที่ปากไม่รู้จะพูดว่าอะไรใช่ไหมคะเป็นไหม หรืออีกอย่างนึงคือเราพูดออกมาได้นะแต่คนก็ไม่ทำตามเราอะเนาะอาจารย์เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะคะชื่อ The Art of Explanation นะคะจาก Lee Lever นะคะก็ไปหาซื้อได้ที่โคโนคุนิยะนะคะหรือฟังอาจารย์เอาก็ได้เล่มค่อนข้างหนาเนาะ200 กว่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในหนังสือเล่มนี้คุณ Lee Lever เนี่ยจริงๆเขามีอาชีพทำวิดีโอนะคะเป็น Common Craft บริษัทเนาะ Craft วิดีโอออกมาเนาะเพื่อที่จะทำให้คนเข้าใจง่ายเขาทำให้ Twitter Dropbox อะไรอย่างเงี้ยเลยนะในช่วงแรกที่ Dropbox อะอยากให้คนใช้แล้วคนก็แบบอ๋อทำไมฉันต้องมาใช้ Dropbox หรือ Google Doc ก็ตามนะเขาทำมาเยอะมากเนาะคราวนี้ อย่างแรกเลยคืออาจารย์จะเล่าถึง2อย่างก่อนก็คือ1ก็คือมันติดอยู่ในใจเราพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็2นะคะก็คือว่าเราพูดออกมาก็จริงแต่คนไม่ทำตามเราแล้วสุดท้ายอาจารย์จะเล่าขั้นตอนง่ายๆนะคะ4ขั้นตอนนะคะว่าทำยังไงเนี่ยคนถึงจะพูดทำตามที่เรา explain หรือว่าอธิบายนะคะคือการพูดให้รู้เรื่องนั่นเอง อย่างแรกก่อนนะคะก็คือทำไมเราพูดไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าคนเราเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเพราะความมั่นใจค่ะ <laughs> คือตลกดีเนาะก็คือ ยิ่งคนที่เป็นอาจารย์เก่งๆเป็น expert มากๆเนี่ยเขาบอกว่า overconfidence หรือว่าความมั่นใจที่มากเกินไปเนี่ยมันทำให้เราไม่เข้าถึงคนที่เขายังไม่รู้เรื่องเนาะเราคิดถึงเวลาที่เราเข้าห้องประชุมไปเราเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีลูกศิษย์ลูกหาที่เขายังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วถูกไหมนึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะพอเขาไม่รู้เรื่องแต่เราเนี่ยรู้เรื่องปุ๊บเราจินตนาการไม่ได้หรือเราลืมเนาะว่าเขามีคนในห้องเนี้ยเนาะสมมติมี10คนเนี่ยอาจจะมี2คนที่ไม่เข้าใจเลยเรื่องที่เราพูดไม่เข้าใจไม่ชอบเนาะคราวนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเรานึกถึงภาพคน10คนเวลาเดินเข้าไปนะคะ อย่างแรกที่จะทำให้คนฟังรู้เรื่องนะคะไม่ว่าเราจะพูดให้ใครฟังก็ตาม10คน100คน1,000คนคือ เราต้องเกริ่นเขาเรียกว่าพูดถึงป่าก่อนพูดถึงต้นไม้นี่ค่ะ คือถ้าใครเคยดูรายการ Shark Tank เนาะจะมีการ pitch นะคะของเมืองไทยไป search ใน YouTube ได้เนาะก็จะมีการพูดถึงขาย Product เนาะเราทำโรงคั่วกาแฟมาอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะเราก็จะพูดถึงรายละเอียดของการสร้างโรงคั่วกาแฟนี้ โดยที่เราไม่ได้พูดถึงตัว process ว่าทำไมโรงคั่วกาแฟเนี้ยถึงต้องเกิดขึ้นมาใหม่ เห็นภาพหรือยังคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเนาะเราต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมเขาต้องดูป่านี้ก่อนที่จะพูดถึงต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราต้องการจะขายหรือ pitch เห็นภาพไหมคะ ป่าในที่นี้คืออะไร Ecosystem เนาะ สิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้ในปัจจุบันนะคะบรรยากาศของ Product โดยรวมในตลาดนั้นๆนะปัญหาของผู้ใช้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครั้งแรกเวลาที่เราไปพูดจะประกอบด้วย structure ตามนี้ค่ะ เราเริ่มพูดว่าทำไมนะคะทำไมก่อนอย่างไรทำไมคุณต้องดูป่านี้ ป่านี้คือภาพรวม Ecosystem นะคะ Product ที่มีอยู่ทั้งหมดในตลาดก่อนนะคะ สั้นๆ เนาะแล้วค่อยลงรายละเอียดถึงตัว Product นะคะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตย้ำว่านี่คือการพูดอธิบายหรือพูดให้รู้เรื่อง แปลว่าถ้าเราไปประชุมบอร์ดสมมตินะคะ เราจะสรุปยอดเดือนนี้นึกออกปะโควิดเนี่ยโอ้โหยอดตกมหาศาลเนาะ อันเนี้ยแบบไม่ใช่การอธิบายถูกปะคือบอร์ดอะสมมติบอร์ดทั้งหมดเนี่ย confidence มหาศาลเขารู้เรื่องพวกนี้มากกว่าเรา อันเนี้ยคนละประเด็นแล้วนะ <laughs> อันนี้เราไม่ได้อธิบายให้บอร์ดฟัง เราอัปเดต information ให้บอร์ดฟัง เห็นภาพหรือยังคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ อันเนี้ยไม่เหมือนกันเนาะ คราวนี้ต่อมาค่ะ ก็คืออันนี้เราเริ่มต้นด้วย why นะคะ step แรกคือเล่าเรื่องภาพป่าโดยรวม คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเล่าแล้วว่าเฮ้ยภาพโดยรวมเป็นยังไง จากนั้นเนี่ยเราเริ่มมาขยี้เรื่อง context หรือ pain ค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งหมดเนาะสถานการณ์ปัจจุบันมี pain ของผู้ใช้อย่างไร อันนี้ทุกคนน่าจะเคยทราบกันอยู่ละเนาะ คือแบบเราจะสร้าง product ใหม่ขึ้นมาทำไม มันต้องมี pain หรือมีโอกาสที่มองไม่เห็น จะเป็นปัญหาหรือโอกาสก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เขาเล่าเรื่อง Google Doc เนาะ Common Craft คุณ Lee Lever เนี่ยนะคะ เฮ้ยทำไมคนต้องมาใช้ Google Doc ลองจินตนาการภาพดูสิคะว่าเราจะอธิบายให้คนฟังยังไง คราวนี้ถ้าเราพูดเป็นภาษาคอมอย่างเดียวนะ เฮ้ย Google Doc นะเป็น interface ใช้คำว่า interface อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่คนสามารถเข้ามากด edit เห็นภาพอะคะ อันเนี้ยไม่ work เนาะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะ คือพอเราเล่าเรื่องป่าแล้วเรามาเล่าเรื่อง pain เนี่ย พยายามใช้ภาษาง่ายๆ ที่โยงกับเรื่องราวในชีวิตประจำวัน นี่อันนี้คือทุกคนอาจจะจินตนาการไม่ออกเนาะอาจารย์จะกลับมาที่ตัวอย่าง Google Doc ค่ะ อย่างเช่น ปกติทุกคนอะส่งอีเมลใช่ไหมเฮ้ยอีเมลคนต้องรู้จักสิโยงกับสิ่งที่คนรู้จัก อีเมลเนี่ยมันส่งไปส่งมาใช่ไหมเห็นไหมอาจารย์ใช้คำว่าส่ง สมมติว่ามีทีม 4 คนในช่วง work from home เนี่ย เราต้องส่งอีเมลไปหาเนาะสมมติว่าอาจารย์ชื่อคุณ A ส่งอีเมลไปหาคนอีก 3 คนนะคะ คุณ B คุณ C คุณ D คุณ B คุณ C คุณ D เนี่ยมีความเห็นแก้ <laughs> โปรเจกต์อาจารย์ไม่เหมือนกันสมมติเป็น boss มี boss 3คน <laughs> boss แก้เสร็จปุ๊บคุณ B boss B ส่งมาให้อาจารย์ boss C ส่งมาอีกอีเมล boss D ส่งมาอีกอีเมลโอ้โหแบบยับอะ <laughs> คือแบบ เอ้ยต้องนั่งมานั่งรวมถูกไหมคะ boss C ก็ไม่เห็นว่า boss B แก้อะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะดีกว่าไหมถ้าตัวเอกสารที่อาจารย์ทำเนี่ยสังเกตนะใช้คำว่าเอกสารนะไปอยู่ตรงกลางไม่ได้ใช้คำว่า interface แล้วนะแล้ว boss อาจารย์ทั้ง3คนสามารถเข้ามาแก้ไขได้ไม่ใช่คำว่า edit นะ แล้วก็ยังเห็นว่าอีกคนแก้อะไรนี่คือเหตุผลที่คุณต้องใช้ Google Doc เห็นภาพหรือยังคะ คนอยากใช้เนาะเพราะฉะนั้นการอธิบายให้รู้เรื่องเนี่ยอย่างแรกนะคะอธิบายให้ถึงป่าใหญ่สถานการณ์ปัจจุบันเช่นการส่งอีเมล 2. อธิบายถึงปัญหาการส่งไปส่งมาของตัวอีเมลหาบอส3คน 3. พูดถึงการแก้ไขอย่างง่ายก็คือโยงเก่ามาใหม่โยงปัญหาเก่ากับโอกาสใหม่ที่ Product เราจะให้ ทุกคนลองดูนะคะว่าทำได้ไหมเนาะในตัว Visual Pitch Deck ที่อาจารย์สอนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเอามาจากหนังสือชื่อ The Art of Explanation ไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันดีเนาะอาจารย์ว่าอ่านแล้วก็ประทับใจเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตอีกอันหนึ่งในความรู้สึกอาจารย์เพราะอาจารย์ก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็พูดเลยว่าชีวิตที่ได้ดีทุกวันนี้เนี่ยก็ว่าพูดรู้เรื่องขึ้นเนาะนะทุกคนก็จะเห็นว่าอาจารย์ก็เริ่มเอาเรื่องแพทย์มาเล่าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คราวนี้ก็ ตอนนี้นะคะเรามาถึง why แล้วใช่ไหมคะต่อมาก่อนจะจบพอดแคสต์นี้ไปอาจารย์จะพยายามทำสั้นๆเนาะก็คือ how นะคะ how ทำยังไงได้บ้าง how คือการเล่าว่าแก้ไขอย่างไร ขออนุญาตกลับมาเรื่อง Google Doc ต่อค่ะพอพูดถึง Google Doc แล้วยังไงต่อคะเราก็พูดถึงอย่างนี้ว่าเอ้ยเพราะฉะนั้นแล้ว Google Doc เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้อย่างไรก็คือ ทุกคนนะขอให้อนุญาตสมัครอีเมลนิดนึงเนาะขอสมัครอีเมลของ Gmail เท่านั้นนะคลิกไปตรงคำว่า Google Doc มันก็จะแผ่เข้ามาเลยแล้วก็พิมพ์เข้าไปจากนั้นส่งลิงก์ให้ทุกคนเพื่อเข้ามาแก้ไข สิ่งนี้คืออย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วคนจะเข้าใจว่า 1. ทำไมฉันต้องใช้ตอนแรกใช่ไหมคะ 2. อย่างไรก็คือฉันจะใช้ได้อย่างไรง่ายแค่ไหนยิ่งเราอธิบายมีแค่3 step เท่านั้นนะคะ 1. สมัครอีเมล 2. กด Google Doc 3. พิมพ์โอ้โหโคตรง่ายสมัครเลยไหม Call to action เห็นภาพหรือยังคะ ลองไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆของ The Art of Explanation part แรกที่อาจารย์มาเล่าให้ฟังสนุกๆนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง episode หน้าอาจารย์มาเล่าต่ออีกตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้ part 2นะคะ มาคอมเมนต์กันได้นะว่าชอบไม่ชอบยังไงเนาะ วันนี้หัวข้อของเราคือพูดอย่างไรให้อธิบายง่ายโดยไม่ต้องใช้สไลด์หรือ explanation อย่างไรให้ง่ายโดยไม่ต้องใช้สไลด์นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็มีอะไรติชมกันได้ ขอโทษจริงๆที่ผมยุ่งคือตื่นมาอาบน้ำเสร็จเช้าอยากอัดเลยเนาะรู้สึกว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่ productive มากๆ ยังไงสัปดาห์หน้าจะพยายามมาแบบเรียบร้อยกว่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดรักษาสุขภาพ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้พูดรู้เรื่องกันนะคะ